สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการอัปโหลดนะคะ ไฟล์งานข้อมูลค่าพิกัดนะคะ จากตัวคอมพิวเตอร์ค่ะลงกล้องค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น GTS 1002N ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการสร้างค่าพิกัดของเรานะคะ โดยที่เรานะคะจะเปิดไปที่โปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการสร้างค่าพิกัดขึ้นมานะคะ ค่ะ โดยอันนี้นะคะเราได้ทำการสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ โดยค่าพิกัดนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ 5 ช่องนะคะ ช่องแรกนะคะจะเป็น name นะคะ จะเป็นชื่อจุดค่ะ ค่ะ ส่วนช่องที่2นะคะจะเป็นค่าพิกัด n นะคะ ค่ะ ช่องถัดมานะคะจะเป็นค่าพิกัด e ค่ะ ค่ะ และช่องที่4นะคะจะเป็นค่าพิกัด z ค่ะ ค่ะ ส่วนช่องสุดท้ายนะคะจะเป็นโค้ดนะคะ ค่ะนี้นะคะเราจะทำการใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราต้องเว้นช่องเอาไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการบันทึกไฟล์นะคะ โดยที่เรานะคะจะกดไปที่ไฟล์นะคะ ค่ะ แล้วเลือกไปที่ Save As ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเลือกพื้นที่ที่ต้องการจะจัดเก็บไฟล์นะคะ ค่ะ อันนี้เราจะเลือกเป็นไว้ไดรฟ์ D นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการตั้งชื่อไฟล์งานของเรานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะตัว Save As Type ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกเป็น CSV, ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราทำการกด Save นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะทำการเปิดไปที่โปรแกรม Topcon Link นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ จากนั้นเลือกไปที่ Open File นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการเลือกไฟล์งานที่เราได้เซฟไปไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงช่อง Format Name ตัวนี้นะคะ ค่ะ ให้เรานะคะเลือกไปที่ Coordinate นะคะ แล้วทำการเลือกไปที่ Name NEZ Code นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดไปที่ Open ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ค่าไฟล์งานพิกัดเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการเซฟนะคะ โดยที่เรานะคะจะกดไปที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ Save As ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์งานข้อมูลของเรานะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเราจะเลือกไปที่ USB Flash Drive ตัวนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการตั้งชื่อไฟล์นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงช่อง Format Name ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ Topcon GTS 210/310-12 ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ Save ค่ะ จะไปที่ตัวหน้าจอกล้องกันนะคะ
เดี๋ยวเรานะคะมาทำการนำตัวแฟลชไดรฟ์นะคะ เสียบเข้ากับตัวกล้องกันนะคะ ค่ะในตัวกล้อง Total Station GTS 1002N ตัวนี้นะคะ ค่ะช่องเสียบแฟลชไดรฟ์นะคะเขาจะอยู่ด้านข้างของตัวกล้องนะคะ ค่ะให้เรากดปุ่มตรงนี้ลงมานะคะ ค่ะเขาจะอยู่ช่องด้านตรงนี้นะคะ ให้เรานะคะทำการเสียบแฟลชไดรฟ์นะคะ เข้าไปนะคะ กลับเข้ามาในส่วนของหน้าจอกล้องกันนะคะ ให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่มเลข 7 นะคะ ปุ่มเมนูค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ F4 ค่ะ เพื่อเลื่อนเปลี่ยนหน้านะคะ ค่ะแล้วทำการกดเข้าที่ F1 ค่ะ Memory Manage ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ F4 นะคะ ค่ะแล้วเลือกเข้าที่ F1 ค่ะ Data Transfer นะคะ ค่ะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้ทำการเลือกที่ F2 ค่ะ USB ค่ะ ค่ะแล้วกดที่ F4 นะคะ Enter ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เลือกไปที่ F1 ค่ะ GTS Format ค่ะ ค่ะแล้วเลือกไปที่ F2 นะคะ Load Data ค่ะ ค่ะแล้วให้ทำการเลือกไปที่ F1 นะคะ Call Data นะคะ ค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการกดเข้าไปที่ F2 ค่ะ List ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะจะเป็นไฟล์งานนะคะ ที่เราได้ทำการบันทึกค่าพิกัดมาไว้เมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ ให้เรานะคะทำการกด Enter ค่ะที่ F4 ค่ะ ค่ะเข้ามาหน้านี้นะคะเขานะคะจะให้เราทำการสร้างชื่อไฟล์นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด F4 ค่ะ Enter ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ F3 ค่ะ Yes ค่ะ ค่ะตัวกล้องก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ข้อมูลให้เราแล้วนะคะ ค่ะถ้าเราต้องการจะเรียกดูข้อมูลที่เราได้ทำการบันทึกเอาไว้นะคะ ให้เรานะคะทำการกด ESC ออกมานะคะ ค่ะจากนั้นกดเข้าที่ F1 ค่ะ Memory Manage นะคะ ค่ะแล้วให้เลือกไปที่ F3 ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะใช้ลูกศรนะคะ เพื่อเลื่อนลงมานะคะ ค่ะเมื่อสักครู่เราได้บันทึกไปเป็น RY99 นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด Search ค่ะ ค่ะแล้วกดเลือกดูนะคะที่ F1 ค่ะ เราสามารถกดปุ่มลูกศรนะคะ เพื่อเรียกดูค่าพิกัดนะคะ ที่เราได้ทำการบันทึกมาได้นะคะ
ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Topcon GTS 1002N ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 129,000 บาทค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมตัวใหญ่ 1 ตัวนะคะ ค่ะชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะ 1 ชุดค่ะ ค่ะชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะ 1 ชุดค่ะ ค่ะและแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะคะ สินค้าของเรานะคะรับประกันอยู่ที่ 1 ปีค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี 2 ครั้งใน 1 ปีนะคะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ